แพ็คของเรียบร้อยครับ รอจัดส่งในมื้ออื่นครับ สำหรับโน้ตบุ๊ก TOSHIBA Satellite M 200 ครับ ส่งมาติดตั้ง eXtreme ฮาร์ดล็อค ชุดแสดงสดครับ แล้วก็อัปเกรดฮาร์ดดิสก์เป็น SSD ครับ ทดสอบเล่น eXtreme แล้วเล่นได้นะครับ ฮาร์ดดิสก์ผมรับประกันให้ 1 ปีครับ ตัวฮาร์ดดิสก์ผมรับประกันให้ 1 ปี ส่วน eXtreme ฮาร์ดล็อคครับ ไอตัวฮาร์ดล็อคบ่ได้รับประกันนะครับ แต่ว่าไฟล์ซาวฟอนต์ ไฟล์เพลงที่ได้ไปแล้วนี่ ถ้าหายคอมพังซื้อคอมใหม่ ผมบ่คิดค่าไฟล์นะครับ ผมบ่คิดค่าไฟล์ ขอใหม่ได้ครับ โน้ตบุ๊กพังก็อาจจะส่งโน้ตบุ๊กมา สมมุตินะครับ สมมุติว่าส่งโน้ตบุ๊กมาก็สิมีแค่ค่าจัดการโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ค่าจัดส่งกลับ อาจจะได้ลงวินโดว์ใหม่ ก็คือจะมีค่าลงวินโดว์แล้วก็ค่าส่งกลับนะครับ ส่วนค่าไฟล์นะบ่ได้คิด แต่อัพเพลงรายเดือนถัดไป คิดเดือนละ 100 นะครับ ข้อดีที่สั่งนำผม อัพเพลงรายเดือนนำผม สามารถสั่งเพลงได้ครับ ขอเพลงมาได้ ผมก็สิจัดให้ในรอบเดือนถัดไปนะครับ มีเพลงพิเศษที่อยากจะได้เอาไว้ถ้าร้องถ้ารำใน eXtreme ของท่าน ในโน้ตบุ๊กของท่าน ผมจัดให้ได้ครับ จั่งใดก็สอบถามมา ขอบคุณสำหรับ FC ท่านนี้ครับ โคราชครับ จัดส่งมื้ออื่นครับ